สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ เปิดชีวิตสาวเก่งเจ้าสาวนิวชัยพล ดีกรีสาวไฮโซทายาทรองประธานบริษัทดัง สวยไฮโซ จะเป็นเจ้าสาวในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้แล้ว สำหรับสาวสวยอย่างเมษากิติมาวงศ์สวัสดิ์ว่าที่เจ้าสาวของดาราหนุ่มนิวชัยพล ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าสาวเมษานั้นมีดีกรีเป็นถึงทายาทของรองประธานกรรมการคาราบาวกรุ๊ป โดยปัจจุบันสาวเมษายังนั่งเก้าอี้เป็นผู้อำนวยการสำนักประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด และธุรกิจใหม่แกะกล่อง ร้านถูกดีมีมาตรฐานสำหรับเรื่องความรักคู่นี้มีแผนแต่งงาน ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ตอนแรกตั้งใจจะว่ามีพิธีช่วงเช้า และจัดงานฉลองในวันเดียวกันเลย แต่เนื่องจากได้ฤกษ์มาและสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลาย จึงยกเลิกงานฉลองไปก่อน แต่เหลือแค่พิธีการต่างๆ ซึ่งเป็นงานเฉพาะในครอบครัว แล้วค่อยจัดฉลองกับเพื่อนที่หลังค่ะ ส่วนชีวิตหลังงานเท่าที่คุยกันไม่ได้คิดว่าจะมีเรือนหอ เพราะต่างคนต่างใช้เวลากับครอบครัว จึงน่าจะไปไปมามาระหว่างทั้งสองบ้าน ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ